สวัสดีครับ ในยุคที่ข้อมูลเกี่ยวกับพุทธศาสนาเอ่อมันหาได้ง่ายมากเลยนะครับ แค่ปลายนิ้วจริง
ใช่ค่ะ มีทั้งคำสอนดั้งเดิม คำอธิบายจากครูบาอาจารย์หลายท่าน
ๆ ใช่ครับ ไปจนถึงการตีความยุคใหม่ๆ ที่ปรับให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ มันก็เลยเกิดคำถามสำคัญขึ้นมาว่า
อืม
ท่ามกลางข้อมูลที่มันเยอะขนาดนี้ เราจะแน่ใจได้ยังไงครับว่ากำลังศึกษาแก่นแท้จริง ๆ ที่มาจากพระพุทธเจ้าโดยตรง
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ
โอเคเรามา ลองมาเจาะลึกเรื่องนี้กัน วันนี้เราจะมาสำรวจแนวคิดที่ผมว่ามันทรงพลังมาก แล้วก็อาจจะท้าทายความเชื่อของหลาย ๆ คนด้วย
ค่ะ
ก็คือแนวคิดเรื่องเหตุผลสำคัญที่ชาวพุทธควรศึกษาเฉพาะคำสอนจากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้า หรือที่เราได้ยินกันบ่อย ๆ ว่า พุทธวจนะ
พุทธวจนะ ใช่ค่ะ
ซึ่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ ก็จะมาจากแหล่งที่ยึดหลักการนี้อย่างเข้มข้นเลย อย่างเช่น พระไตรปิฎกและก็แนวทางของวัดนาป่าพง
ค่ะ เป้าหมายก็คือเพื่อทำความเข้าใจตรรกะเบื้องหลัง ว่าทำไมการกลับไปที่จุดเริ่มต้น กลับไปที่รากเลยเนี่ย ถึงถูกมองว่าสำคัญมาก
ครับ
ใช่ค่ะ หัวใจของเรื่องที่เราจะคุยกันก็คือ พุทธวจนะหรือคำของพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นแนวทางที่เชื่อว่าคำสอนที่บริสุทธิ์และแม่นยำที่สุด ก็คือคำที่ตรัสออกจากพระโอษฐ์โดยตรงเท่านั้น
อ๋อ คือต้องตรงจากพระองค์เลย
ใช่ค่ะ โดยมีพระไตรปิฎกเป็นแหล่งอ้างอิงหลัก แนวคิดนี้ก็ไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆนะคะ แต่ว่ามีรากฐานที่ชัดเจน จากกลุ่มผู้ปฏิบัติที่ต้องการรักษาความดั้งเดิมของคำสอนไว้ให้มากที่สุด
เรามาเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลยนะครับ ข้ออ้างที่ว่าคำสอนจากพระโอษฐ์สมบูรณ์แบบไร้ที่ติเนี่ย ผมว่ามันเป็นข้ออ้างที่แข็งแรงมากเลยนะ
ค่ะ
อะไรคือรากฐานของความเชื่อมั่นที่ว่าทุกถ้อยคำมันถูกต้องสมบูรณ์ขนาดนั้นล่ะครับ
จุดเริ่มต้นของความเชื่อมั่นนี้มาจากเหตุผลข้อแรกเลยค่ะ แหล่งข้อมูลระบุไว้ชัดเจนมากว่า พระพุทธองค์ทรงเข้าสมาธิก่อนแสดงธรรมทุกครั้งเสมอ
ทุกครั้งเลยเหรอครับ
ทุกครั้งค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะว่า นี่ไม่ใช่การพูดคุยทั่วไป แต่ทุกถ้อยคำที่ตรัสออกมาเนี่ย มันผ่านการกลั่นกรองจากสภาวะจิตที่ แบบว่าตั้งมั่น สงบ แล้วก็บริสุทธิ์ถึงที่สุดแล้ว
อืม
ดังนั้นในมุมมองนี้จึงเชื่อได้ว่าคำสอนเหล่านั้นถูกต้องไม่มีความผิดพลาดคลาดเคลื่อนเลยแม้แต่น้อยค่ะ เป็นคำที่มาจากปัญญาอันบริสุทธิ์จริง
เข้าใจครับ คือมาจากสภาวะจิตที่สมบูรณ์แบบ แต่เมื่อคนอาจจะคิดว่า เออถึงที่มาจะบริสุทธิ์ แต่บริบทของโลกเมื่อ สองพัน กว่าปีก่อนกับตอนเนี้ยมันต่างกันมาก คำสอนพวกนั้นจะยังใช้ได้จริงอยู่หรือครับ
ๆ นั่นเป็นคำถามที่สำคัญมากเลยค่ะ แล้วก็นำเราไปสู่คุณสมบัติพิเศษในข้อที่สอง
ครับ
ก็คือคำสอนทั้งหมดเป็นอากาลิโก
อ๋อ อากาลิโก
ค่ะ
คำนี้แปลว่า
ไม่ขึ้นอยู่กับกาลเวลา มันเป็นความจริงสากลที่ไม่ว่าจะเป็นอดีต ปัจจุบันหรืออนาคต ก็ยังคงเป็นจริงเสมอ ไม่เคยล้าสมัยเลย
เหมือนเป็นกฎธรรมชาติอย่างนั้นเหรอครับ
ใช่เลยค่ะ เปรียบเทียบง่ายๆ ก็เหมือนกฎแรงโน้มถ่วง ไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนไปแค่ไหน แต่แรงโน้มถ่วงก็ยังทำงานเหมือนเดิม หลักธรรมเรื่องทุกข์ เหตุแห่งทุกข์ หรือหนทางดับทุกข์ ก็เป็นความจริงในลักษณะเดียวกันนี้เลยค่ะ
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากเลย แต่ก็มีอีกประเด็นที่น่าคิดนะครับ ตลอด สี่สิบห้า ปีที่ทรงแสดงธรรม
ค่ะ
ยาวนานมากนะครับ
มันนานมากนะคะ เป็นไปได้ไหมที่คำสอนในช่วงต้นกับช่วงปลาย อาจจะมีวิวัฒนาการหรืออาจจะขัดแย้งกันเองบ้างตามบริบทที่เปลี่ยนไป
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากค่ะ และนี่คือจุดที่น่าทึ่งในเหตุผลข้อที่ สาม
ค่ะ
ก็คือในมุมมองของพุทธวจนะคำสอนทั้งหมดตลอด สี่สิบห้า พรรษา มีความสอดรับกันอย่างสมบูรณ์ ไม่เคยขัดแย้งกันเองเลย
ไม่เคยเลย
ไม่เคยเลยค่ะ ตั้งแต่วันแรกที่ตรัสรู้ จนถึงวันที่ปรินิพพาน หลักธรรมต่างๆที่ทรงแสดงล้วนเชื่อมโยงเป็นหนึ่งเดียว เหมือนจิ๊กซอว์ขนาดยักษ์ที่ทุกชิ้นส่วนมันประกอบกันได้ลงตัวพอดีเป๊ะเลย
โอ้โห
ซึ่งมันก็แสดงให้เห็นถึงความเป็นเอกภาพของหลักธรรมทั้งหมด
ถูกต้องค่ะ
โอเค พอจะเข้าใจภาพของจะเรียกว่า source code ที่สมบูรณ์แบบก็ได้นะครับ คือมาจากแหล่งที่บริสุทธิ์ เป็นสากลเหนือกาลเวลา แล้วก็สอดคล้องกันทั้งหมด
ค่ะ
แนวคิดนี้มันทรงพลังมาก แต่ในขณะเดียวกันก็ทำให้รู้สึกว่ามันเปราะบาง ถ้ามันสมบูรณ์แบบขนาดนั้น อะไรคือภัยคุกคามที่ใหญ่ที่สุดต่อคำสอนเหล่านี้ครับ
พระพุทธองค์เองก็ทรงตระหนักถึงความเปราะบางนี้ค่ะ แล้วก็ได้ตรัสเตือนไว้ล่วงหน้าเลย ซึ่งก็คือเหตุผลข้อที่สี่
ครับ
พระองค์ทรงใช้อุปมาที่ทรงพลังแล้วก็เห็นภาพชัดเจนมาก ก็คืออุปมาเรื่องกลองศึกค่ะ
กลองศึก
ใช่ค่ะ เป็นกลองศึกของพระเจ้าทศรถที่เมื่อใช้งานไปนานๆ ก็เกิดรอยแตก ช่างก็จะหาหลิ่มไม้ชิ้นใหม่มาตอกซ่อมเข้าไป
อ๋อ ก็ซ่อมไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ซ่อมตรงนั้นปะตรงนี้ จนในที่สุดเนื้อไม้เดิมของกลองแทบไม่เหลืออยู่เลย มีแต่ไม้ใหม่ที่นำมาปัดติดปะต่อกันเท่านั้น
เป็นภาพที่น่ากลัวมากนะครับ มันเหมือนเหมือนซอฟต์แวร์ที่ถูกแก้ไขปะผุไปเรื่อยๆ จนโครงสร้างดั้งเดิมที่สวยงามมันพังไปหมดเหลือแต่โค้ดที่พันกันยุ่งเหยิง
ใช่เลยค่ะ เป็นการเปรียบเทียบที่ตรงประเด็นมาก อุปมานี้คือภาพของการอันตรธานของคำสอน
การหายไป
ใช่ค่ะ ถ้าพุทธบริษัทไม่ยึดถือคำสอนดั้งเดิมจากพระโอษฐ์ไว้เป็นหลัก แต่ไปรับเอาคำสอนที่แต่งขึ้นใหม่ ความเห็นของคนรุ่นหลังเข้ามาผสมปนเป ในที่สุดแก่นแท้ดั้งเดิมก็จะค่อยๆเลือนหายไป เหลือแต่เปลือกที่ถูกนำมาแปะทับไว้
แสดงว่านี่ไม่ใช่แค่การเปรียบเปรยลอยๆ แต่มีคำสั่งที่เข้มงวดและชัดเจนกว่านั้นด้วย ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ไม่ใช่แค่การเปรียบเปรยแต่เป็นคำกำชับที่ชัดเจนมากในเหตุผลข้อที่ ห้า และ หก
ครับ
พระองค์ทรงกำชับไว้เลยว่า ภิกษุไม่พึงฟัง ไม่พึงเล่าเรียนคำสอนของกวี หรือสาวกอื่นที่แต่งขึ้นใหม่ และที่สำคัญคือ ทรงห้ามบัญญัติเพิ่ม หรือตัดทอนสิ่งที่พระองค์ทรงบัญญัติไว้
ห้ามเพิ่มห้ามตัด
ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหลักธรรมหรือพระวินัยก็ตาม สิ่งที่ทรงบัญญัติไว้แล้วถือว่าสมบูรณ์แล้ว ห้ามไปดัดแปลงเด็ดขาด
ประเด็นนี้ท้าทายมากเลยครับ ฟังดูเหมือนเป็นการจำกัดและก็เข้มงวดมาก แล้วแล้วแนวทางนี้จะมองคำสอนของครูบาอาจารย์ที่น่านับถือในยุคหลังๆ อย่างไรครับ
อืม
อย่างเช่น หลวงปู่มั่น หรือหลวงพ่อชา ที่หลายคนปฏิบัติแล้วได้ผลดี ในมุมมองของพุทธวจนะคำสอนของท่านเหล่านี้จะถูกจัดว่าเป็นเนื้อไม้ชิ้นใหม่ ที่มาปะบนกลองศึกหรือเปล่าครับ
เป็นคำถามที่ลึกซึ้งและจำเป็นต้องทำความเข้าใจให้ดีเลยค่ะ จากมุมมองของพุทธวจนะ นี่ไม่ใช่การลบหลู่ครูบาอาจารย์นะคะ แต่เป็นการจัดลำดับความสำคัญของแหล่งข้อมูลที่ต่างกันอย่างชัดเจน
อ๋อ คือการจัดลำดับ
ใช่ค่ะ บทบาทของครูบาอาจารย์ที่เคารพเหล่านั้น จะถูกมองว่าเป็นเหมือนกัลยาณมิตรผู้ชี้ทาง หรือเหมือนนิ้วที่ชี้ไปที่ดวงจันทร์
ครับ
หน้าที่ของท่านคือการชี้ให้เรากลับไปดูดวงจันทร์ ซึ่งก็คือคำสอนดั้งเดิมของพระพุทธเจ้า ไม่ใช่ให้เราไปยึดติดอยู่กับนิ้วของท่าน
เข้าใจแล้วครับ คือให้ดูที่เป้าหมาย ไม่ใช่ที่คนชี้
ถูกต้องค่ะ คำสอนของท่านจะมีคุณค่าอย่างยิ่ง เมื่อมันสอดคล้องและนำเรากลับไปสู่พระไตรปิฎก แต่ถ้ามีคำสอนไหนที่ขัดแย้ง หรือไม่สามารถสอบทานกลับไปหาคำสอนดั้งเดิมได้ มุมมองนี้ก็จะเลือกยึดถือคำของพระพุทธเจ้าเป็นที่ตั้งสูงสุดค่ะ
เข้าใจแล้วครับ คือเป็นการปกป้องความสมบูรณ์ของสูตรยา ดั้งเดิม ไม่ให้ใครมาปรับเปลี่ยนส่วนผสม
ใช่ค่ะ เพราะผลการรักษาอาจจะผิดเพี้ยนไป
ทีนี้พอเราเข้าใจหลักการป้องกันความผิดเพี้ยนแล้ว ในฐานะผู้ปฏิบัติ เราควรจะมีบทบาทหรือวางตัวอย่างไรกับคำสอนเหล่านี้ครับ
บทบาทของเราถูกกำหนดไว้อย่างชัดเจนในเหตุผลข้อที่ เจ็ด ค่ะ
ครับ
พระพุทธองค์ทรงเตือนให้เราสำนึกอยู่เสมอว่าตนเองเป็นเพียงผู้เดินตาม ไม่ใช่ผู้สร้างหลักธรรมใหม่
ผู้เดินตาม
ใช่ค่ะ หน้าที่ของเราคือการศึกษาและปฏิบัติตามแผนที่ที่ถูกวางไว้แล้วอย่างสมบูรณ์เพื่อเดินไปให้ถึงจุดหมาย ไม่ใช่การพยายามวาดแผนที่ขึ้นมาใหม่
คำว่าผู้เดินตามนี่ก็เป็นอีกแนวคิดที่อาจจะขัดกับค่านิยมสมัยใหม่นะครับที่เน้นเรื่องนวัตกรรมการคิดนอกกรอบ
อืม
มันเหมือนกับว่าเราถูกจำกัดไม่ให้คิดเอง
ในทางโลกอาจจะใช่ค่ะ แต่ในทางธรรมตามแนวทางนี้ การคิดเองไม่ใช่การสร้างทฤษฎีใหม่ แต่คือการพิสูจน์ทฤษฎีเดิมด้วยการปฏิบัติของตัวเอง
อ๋อ พิสูจน์ด้วยตัวเอง
ใช่ค่ะ คือการใช้ปัญญาพิจารณาคำสอนของพระองค์ แล้วลงมือปฏิบัติจนเห็นผลด้วยตนเอง ประจักษ์แจ้งด้วยตัวเองว่าสิ่งที่ทรงสอนนั้นเป็นจริง นี่คือการใช้ความคิดและปัญญาอย่างสูงสุดในฐานะผู้เดินตามค่ะ
โอเค การเป็นผู้เดินตามที่ดีก็ต้องเดินให้ถูกทาง แต่ในทางปฏิบัติจริง ๆ เราจะมั่นใจได้ยังไงครับว่า สิ่งที่เราจำมาหรือได้ยินมา มันถูกต้องตรงตามต้นฉบับจริง ๆ
ค่ะ
เพราะความจำของคนเราก็ผิดพลาดกันได้
คำถามนี้นำไปสู่กลไกการรักษาระบบในเหตุผลข้อที่ แปด เลยค่ะ ก็คือความสำคัญของการจดจำพยัญชนะ หรือรูปคำให้ถูกต้องแม่นยำ
พยัญชนะ
ใช่ค่ะ พร้อมทั้งต้องทำความเข้าใจอรรถะหรือความหมายให้ตรงตามที่ทรงสอนไว้ด้วย จะเห็นว่าทรงให้ความสำคัญทั้งสองส่วน คือทั้งตัวอักษรที่ต้องเป๊ะ และความหมายที่ต้องตรง
ครับ
นี่คือรากฐานของการสืบทอดคำสอนที่บริสุทธิ์ค่ะ
แต่ถ้าเกิดความสับสนหรือข้อโต้แย้งขึ้นมาล่ะครับว่า ตกลงคำสอนนี้ใช่ของพระพุทธเจ้าจริงหรือเปล่า มีมีกระบวนการตรวจสอบคุณภาพหรือ คิว ซี อย่างไรบ้าง
มีค่ะ และเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมาก ซึ่งก็คือเหตุผลข้อที่ เก้า นั่นคือหลักมหาประเทศ
มหาประเทศ
ค่ะ หรือข้ออ้างอิงอันยิ่งใหญ่ เปรียบเสมือนเป็นกระดาษลิตมัสทางธรรมเลยค่ะ
กระดาษลิตมัสทางธรรม น่าสนใจครับ ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมครับว่ามันทำงานยังไง
หลักการง่าย ๆ เลยค่ะ คือ เมื่อมีใครอ้างว่าคำสอนนี้เป็นของพระพุทธเจ้า ให้นำคำสอนที่น่าสงสัยนั้น ไปสอบทานกับพระธรรมและพระวินัยที่ถูกบันทึกไว้ในพระไตรปิฎก
อ๋อ เอาไปเทียบเลย
ใช่ค่ะ หากตรวจสอบแล้วพบว่าสอดคล้องกัน เข้ากันได้ ไม่ขัดแย้งกัน ก็พึงสรุปได้ว่านี่คือคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า
แล้วถ้ามันขัดกันล่ะครับ
แต่ถ้าตรวจสอบแล้วพบว่ามันขัดแย้งกัน ก็ให้ปฏิเสธคำสอนนั้นไปได้เลย ไม่ว่าผู้พูดจะเป็นใครก็ตาม
โอ้โห ชัดเจนมาก
ใช่ค่ะ หลักการนี้ชัดเจนมากคือ ให้ยึดเอาพระธรรมวินัยเป็นมาตรฐานสูงสุดในการตัดสิน
เป็นเครื่องมือที่ชัดเจนมากจริง ๆ ครับ เหมือนมีมาตรฐานกลางเอาไว้ให้เทียบเคียงเสมอ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ดูเหมือนจะนำไปสู่บทสรุปสุดท้ายที่ทรงพลังที่สุดนะครับ
ค่ะ หลังจากที่พระองค์ปรินิพพานไปแล้ว อะไรคือสิ่งที่ทรงมอบไว้ให้เป็นเครื่องนำทางสูงสุดสำหรับพุทธบริษัท
สิ่งนั้นก็คือเหตุผลข้อที่ สิบ และเป็นพุทธดำรัสที่ชัดเจนที่สุดครับ
ก่อนปรินิพพาน พระอานนท์ทูลถามว่า เมื่อพระองค์ล่วงลับไปแล้ว ใครจะเป็นศาสดาแทนพระองค์ พระองค์ตรัสไว้อย่างชัดเจนว่า ให้ใช้พระธรรมวินัยที่พระองค์ตรัสไว้ดีแล้ว เป็นศาสดาแทนพระองค์ต่อไป
ให้ใช้พระธรรมวินัยเป็นศาสดา
ใช่ค่ะ นี่คือการสถาปนาให้ตัวคำสอนเป็นอำนาจสูงสุด เป็นผู้นำทางสูงสุด ไม่ใช่บุคคล ไม่ใช่สถาบัน แต่คือหลักธรรมและวินัยที่ออกจากพระโอษฐ์โดยตรง นี่คือมรดกที่ยั่งยืนและเป็นอิสระจากกาลเวลาอย่างแท้จริงค่ะ
ฟังมาทั้งหมดแล้วรู้สึกเหมือนได้เห็นภาพของระบบที่ถูกออกแบบมาอย่างรัดกุมมากนะครับ ตั้งแต่การยืนยันความสมบูรณ์ของ source code ดั้งเดิม
ค่ะ
การเตือนภัยถึงไวรัสที่อาจเข้ามาทำลายระบบ ไปจนถึงการให้คู่มือผู้ใช้และโปรแกรมตรวจสอบสำหรับผู้ปฏิบัติ
ใช่เลยค่ะ
สรุปได้ว่า แหล่งข้อมูลที่เราสำรวจกันวันนี้ ชี้ให้เห็นถึงเหตุผลที่หนักแน่นมากในการกลับไปให้ความสำคัญกับพุทธวจนะ เพื่อรักษาแก่นแท้ของพุทธศาสนาเอาไว้นั่นเอง
ใช่เลยค่ะ ถ้าจะเชื่อมโยงกลับมาสู่ผู้ที่สนใจปฏิบัติธรรมในยุคนี้ ที่มีข้อมูลท่วมท้นและมีคำสอนหลากหลายรูปแบบเหลือเกิน แนวทางนี้อาจเปรียบเสมือนเข็มทิศ หรือตัวกรองที่ทรงประสิทธิภาพมาก
ตัวกรอง
ค่ะ มันช่วยให้เราสามารถเข้าถึงแก่นธรรมดังอย่างตรงไปตรงมา ลดความสับสนจากการตีความที่แตกต่างกันไป เป็นการสร้างความมั่นคงและความมั่นใจในการปฏิบัติธรรม โดยยึดจากรากฐานที่ชัดเจนและหนักแน่นที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ก็คือคำสอนจากองค์พระศาสดาเองโดยตรง
และนี่คือสิ่งที่เราอาจจะต้องกลับไปขบคิดกันต่อนะครับ
ค่ะ
การเจาะลึกแนวคิดนี้ทิ้งคำถามที่ท้าทายไว้ให้เรา แนวทางนี้มอบเส้นทางที่ชัดเจนและปลอดภัยให้แก่ผู้ปฏิบัติ แต่ในขณะเดียวกัน ก็เหมือนจะขอให้เราวางเอ่อขนบธรรมเนียมหรือคำสอนของครูบาอาจารย์ ตลอดหลายศตวรรษที่ผ่านมา ซึ่งหลายคนก็พบว่ามีคุณค่าและเป็นประโยชน์อย่างมหาศาล ลงไว้ข้างทางก่อน
อืม
คำถามที่เราแต่ละคนอาจต้อง นำกลับไปครุ่นคิดก็คือ ในการเดินทางแสวงหาสัจธรรมของเราเอง เราจะขีดเส้นแบ่ง ระหว่างความไว้วางใจในพิมพ์เขียวดั้งเดิม กับการให้คุณค่าแก่ภูมิปัญญาของผู้ที่เดินบนเส้นทางนี้มากก่อนเราได้อย่างไร